สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม Battle Cat กันเดี๋ยวนะครับผม ก็ถ้าท่านผู้ชมติดตาม community ในช่อง YouTube ของเรานะครับผมก็จะเห็นช่วงหนึ่งผมโพสต์เกมนี้ด้วยนะครับ โพสต์บอกว่าเปิดกาชาตู้นี้ได้ตัวละครนี้มาบ้างได้ตัวละครนี้มาบ้างนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับว่าได้ตัวอะไรมาบ้างเนาะซึ่งขอแนะนำเลยว่า Uber สองตัวที่ผมได้มาเนี่ยจากสองแบบตัวเดียวอะคือคิดดูตัวกาชาเพียงแค่ตัวเดียวก็ได้ Uber มาแล้วนะครับผมซึ่งดวงผมโคตรดี แบบดวงดีจัดๆเลยนะครับผมซึ่งนี่เลยนะครับได้ทั้งจูเวนแล้วก็ มิสติก้ามานะครับผมซึ่งตอนผมได้จูเวนมาเนี่ยผมแบบลั่นเลยแบบหนึ่งตัวลั่นห้องแบบจูเวนสุดยอดเพราะว่านี่นะครับผมคือหนึ่งในตัวละครที่ตี Angel ได้โหดที่สุดในเกมเว้ยจริงๆตัวเนี้ยคือ the best of the best ที่ตี Angel ได้โหดที่สุดในเกมและเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมอยากได้มากที่สุดในเกมนี้ด้วยนะครับผมก็คือจูเวนเนาะหลังจากนี้เนี่ยบอกเลยว่า Angel นะกูสบายมากกูแบบชิลๆแล้ว ผมจำได้เลยผมติดด่านหนึ่งมันจะเป็นตัวอ่าเอเลี่ยนที่มันหน้ามันไม่มีหน้ามันจะลอยลอยพร้อมกับลูกน้องสามตัวแล้วก็มีวงแหวนบนหัวนะครับผมก็เป็น Angel นะเนาะเอาจูเวนไปโซโล่ได้เลยจริงๆตัวเนี้ยโซโล่จูเวนได้เลยโซโล่ม้า Angel ชิวๆโอ้โหคือแบบมีแค่ตัวเนี้ย easy เลยจริงๆมันมันง่ายเลยเว้ยท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเปิดหาเพิ่มเติมกันนะครับผมนั่นคือตู้นี้เลยนะครับผมท่านผู้ชมมา ตู้นี้เลยเนาะกับอ่าตู้ตู้ collab อ่าตู้ collab เรื่องอะไรนะผมจำชื่อเรื่องไม่ได้เอ อ่า MERE Stone ป่ะสักอย่าง Story Storia เออ MERE STORIA นะครับผมก็จะเปิดหาตู้นี้กันอีกอย่างหนึ่งคือตู้นี้เนี่ยไม่มีแมวสักตัวนะครับผมใช่ที่สำคัญคือตู้นี้ไม่มีแมวสักตัวก็คือโอกาสเปิดได้ตัวละครใหม่สูงมากๆเลยนะครับผมก็ผมเปิดซิงเกิลไปหลายรอบแล้วก็ได้ตัวละคร rare กับ super rare มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมแต่ผมเนี่ยหวังลึกๆในใจนะว่าอยากได้ Uber เพิ่มนะครับผมเลยตัวละครที่ผมอยากได้เพิ่มเนี่ยก็จะเป็นตัวละครพวกแบบ อ่านี่เลยนะครับไอวาสเพราะว่ามันมี เรียกว่าไงดีอ่ะมันมีอิมูเวฟซึ่งอิมูเวฟเนี่ยผมต้องผมมองว่าดีมากนะครับผมเพราะว่าจะเอาไปเตะหอคอย Heavenly Tower ไงแล้วมันมีท่านอ่า ท่านแมวอ่ะเออท่านแมวชั้นสามสิบมั้งมันตี wave แล้วแบบผมแพ้ตลอดเลยนะครับผมก็อยากหาตัวละครกัน wave มาเพิ่มมันเนาะ ตัวนี้ก็จะตีเอเลี่ยนกับซอมบี้เฉยๆนะครับตัวนี้ตีอ่า floating ก็เฉยๆอันนี้ตีสีดำนะครับที่ผมได้มานะครับผมก็เฉยๆจูเวนก็ได้มาแล้วโคตรเก่งเลย อันนี้สำคัญผมอยากได้มากเลยนะครับผมกับโคเนเลียนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะฟีดสีแดงกับสีดำได้นะครับผมก็ เอาผมยังติดด่านหนึ่งก็คือไอตัวหัวที่ใส่หน้ากาก อ่าหน้ากากดำๆแล้วมันพ่นควันออกมา ผมยังเล่นไม่ผ่านเลย ผมอยากได้ตัวนี้มาเผื่อมันติดฟรีได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่าตัวนี้ตี metal เฉยๆ metal ผมก็มีเยอะแล้วเนาะอ่าและตัวนี้นะครับผมก็จะตี massive area damage against black enemy ก็ ถ้าได้มาก็ดูดีเหมือนกันนะตีสีดำเก่งนะครับผมอ่ะแต่ที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยก็คือนี่แหละนะครับผมกับโคเนเลียนะครับก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะเปิดหาได้เธอกันมานะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็ตู้จะหมดภายในอีก สิบสอง ชั่วโมงหลังจากนี้เนาะก็มา การันตี Uber ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมหวังว่าจะได้โคเนเลียมานะครับผมท่านผู้ชม แล้วก็ได้ตัวละครที่ผมจะไม่มีอีกเพียบเลยนะครับผมก็อุตส่าห์ไปนั่งฟาร์มทั้งวันนะแบบฟาร์มทั้งวันจนเก็บ cat food ครบพันห้าแบบแม่งคือตอนนี้เนี่ย cat food แม่งหาโคตรยากเลยไม่กว่าจะเก็บได้ทีละเม็ดทีละหน่วยนะครับผมแบบแม่งลำบากมากเลยเนาะอ่ะมางั้นเราไปเปิดกันดีกว่านะครับผมกับกาชาตู้ตัวละครตู้นี้นะครับผม ขอเลยนะโคเนเลียและจะขอบคุณมากเลยนะครับผม ไป ขอร้องตัวดีๆมาเลยโคเนเลียยิ่งดี มีแล้วนะครับผมตัวนี้ผมเปิดตัวเดียวได้เลยนะครับผมกับตัวไอ้ไอ้ฟักทองเนี่ยนะ ตัวนี้ก็ได้แล้วไม่เห็นเอ้ยเอาตัวเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีดี โอเคไม่มีนะครับผมดีมากดีมาก คืออยากเก็บตัวละครที่ผมยังไม่มีเยอะๆเลยนะครับผมกับโนโน่เนาะ มีอีกไหม อันนี้มียังเมียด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 น่าจะยังไม่มีนะ อ่านอนะครับ อันนี้มีแล้วยังเอ้ยยังเหรอโอเคโอโอเคดีดีดีจะเก็บให้ครบทุกตัวเลยเอาจริงๆนะฟูนะครับ มีอย่างว่าอาร์เธอร์ไม่แน่ใจ โยจิยังไม่มีสวยโอเค ซ้ำโอเคโนโนนะครับผม
Nice.
ยังยังไม่การันตีนะยังไม่การันตีนะนี่ของแถมนะ เฮอร์ อะไรวะเฮอร์เฮอร์สเกตเหรอชื่ออ่านยากจังไงโอเคไปกันต่อนะครับผมโอเคอยากได้ Uber สองตัวอย่างน้อย Uber สองตัวแล้วจังหวะนี้คุ้ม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  ซ้ำโอเค ซ้ำผมเอ้ยได้ยังวะ ยังโอเค อ่าเซเลส เซเลซี่เซเลซี่เหรอโอเคนะครับผมไปอันนั้นต่อไปการันตีแล้วปะใช่ไหมต่อไปการันตี Uber ปะ โอเคยังไม่ซ้ำเลยนะครับผมไม่ซ้ำเลยจริงๆไอวาสนะครับ อู้คุ้มว่ะ อ่า rare มีกี่ตัวในตู้เนี่ยเช็คแป๊บหนึ่งนะ rare มีเจ็ดตัวผมน่าจะยังไม่ได้บางตัวเนาะเซเลสได้แล้วโนโนได้แล้วโอก้าไม่รู้นอได้แล้วโยจิซูลูมฟูน่าจะยังขาดอยู่ super rare ก็ยังขาดอยู่บางตัวนะครับผมก็โอเคตู้นี้เนี่ยรอ rerun ครั้งหน้าแล้วกันเนาะไม่รู้นะว่าจะ rerun มาอีกทีตอนไหนนะครับผมแต่ก็น่าจะอีกนานเลยเนาะเพราะว่านี่เป็น rerun ครั้งที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้นะแต่แบบนี่นี่มันคือเพิ่ง rerun มานะครับผมอ่ะ ไป Cat Guide ก่อนก่อนเลยอู้ได้ตัวละครใหม่เต็มเลยคลิปนี้ผม happy แล้วนะครับผม เรามาไล่กันดีกว่า ขาด ขาดตัวเดียวของ rare นะครับ ใช่ เราขาด rare ตัวเดียวจากตู้นั้นนะครับผม แม่งเอ้ยขาดเหรอวะ ทับดำ อันนี้ slow ดะ slow แดง ตัวนี้ฟีดแดง ฟีดแดงน่าสนใจนะ อันนี้ slow ดำ โอเค อันนี้ยังขาดอยู่ โอเค ขาดตัวหนึ่งของ rare นะครับผม อันนี้ฟีดดำ โอเค ไปกันต่อที่ super rare เนาะ อยากได้ rare ครบนะ แต่แบบไม่เปิดไม่ครบไม่เป็นไร อ่า super rare ขาดสองตัว ตัวช่องนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับผมขาดสองตัวแล้ว super rare โอเค ไปกันที่ต่อที่ uber rare นะครับผมได้มาใหม่สองตัวเนาะ ก็นี่ อันนี้ metal ตีติดคีได้นะครับผม ไม่รู้นะว่าไม้คลีก็คือโอกาสติดคีมีนิดหนึ่งโอเคมี resistance metal ตัวตี metal ก็ได้แหละเออตัวนี้ก็อะไรนะ ตัวนี้อ่า join the fight for MERE STORIA อ่ะอ่า Renot his Pilot Mulen มีโอเครอดชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีโอกาสที่จะตีติด Savage Blow เป็น area ตีเป็น area มี Immune Wave มี ทำไมมันดูเฉยๆวะตัวนี้ ตัวนี้มันดูเฉยๆจังวะ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัพกันดีกว่านะครับผม ตัวละครที่ผมจะอัพแน่ๆเลยนี่คือจูเวนเว้ยจริงๆ คือผมมองว่าจูเวนกูอัพชัวร์ยังไงยังไงจูเวนผมก็อัพนะครับผมเพราะว่าแม่งเก่งมาก นั่นนั่นน่ะคือ uber ที่ผมอยากได้ที่สุดแล้วในตู้นะครับผมจูเวนเนาะ จูเวนอยู่นี่นะครับเดี๋ยวอัพเลยแล้วกัน ได้ใช้อ่ะบอกเลยว่าได้ใช้มึงแน่ๆ อีโวโอ้โหเดี๋ยวไปฟาร์มให้ละกันเนาะ อืมยังไงกูก็ได้ใช้จริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องพูดเลยแบบได้ใช้ชัวร์อัพไปเลยนะครับผม ไม่เสียดาย อี เอ็กซ์ พี ด้วย อี เอ็กซ์ พี คือกูกูถวายให้เลยอะเพราะว่ายังไงยังไงผมก็ก็ซื้ออ่ะแค่นี้กูก็ซื้อแล้วนะครับผมกับจูเวนเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับตู้ collab ของ MERE STORIA ที่เพิ่ง rerun มานะครับผมก็ แล้วแคคลิปหน้าน่าจะกลับมาอีกทีเป็นชาติเศษเพราะผมต้องฟาร์ม cat food ใหม่ จนไม่ก็รอรออีเวนต์ไอหมุนคันโยก slot machine ที่มันแจก cat food เจ็ดเจ็ดเจ็ดการันตีนะครับผมขึ้นไปอะเนาะรออีเวนต์นั้นกลับมาหรือ cat scatter ก็ได้ไอที่มันขูดฉลากลอตเตอรี่อะเนาะไอตรงนั้นก็รอมันกลับมาแล้วกัน จะได้ฟาร์ม cat food ง่ายๆนะครับผมไม่ก็รอเฉลิมฉลองแบบ Data Download ครบ เก้าสิบ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด เอ็ม เก้าสิบสอง เอ็ม หรือประมาณเนี้ยรอรอมันประมาณนั้นแล้วก็อ่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมก็ต้องไปฟาร์มของฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ฟาร์มนู่นช่วงนี้ผมก็ไม่ได้แตะเกมนี้เลยนะครับผมเพราะว่าผมต้องไปเล่นเกมอื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืองานมหาลัยกูเยอะมากใช่คือช่วงนี้แม่งงานมันถาโถมเข้ามาจนผมแม่งแบ่งเวลาไม่ค่อยได้แต่ก็จะพยายาม ทำให้เป็น routine ให้มากที่สุดแล้วกันนะครับผมกับการเล่นเกมให้มันแบบทุกๆวันสม่ำเสมอทุกๆวันนะเนาะ งั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ